สวัสดีครับ วันนี้ Thai IQ Plus ช่วงเกษตรเดลิเวอรี่นะครับผม วันนี้ผมจะมาตอบข้อสงสัยนะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนสงสัยนะครับว่า กล้วยด่างฟลอริด้านะครับ ต้นนี้นะครับ เขามีลูกหรือไม่นะครับ แล้วก็เขามีเมล็ดหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเขาขยายพันธุ์โดยวิธีการทำอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผม กล้วยด่างฟลอริด้านะครับเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับลายของทหารนะครับ หรือลายพรางแบบนี้นะครับ ลักษณะลำต้นของเขาก็จะเป็น เหมือนกล้วยทั่วไปนะครับ แต่เขาจะมีลวดลาย บนใบนะครับ แบบนี้นะครับผม เมื่อเราปลูกเขาลงดินนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะครับ เขาจะเริ่ม ให้หน่อนะครับ เล็กๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งแต่ละต้นนะครับก็จะมี คุณสมบัติที่ใกล้เคียงกัน แตกต่างกันหรือแตกต่างกันไม่มากก็คือการให้หน่อของเขานั่นเองนะครับผม จะมีทั้งแบบให้ลวดลายที่สวยงาม หรือให้ความเป็นเผือกแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นเผือกแบบนี้การเลี้ยงก็จะยากหน่อย หรืออาจจะไม่รอดนะครับผม หรือให้ลวดลายที่สวยงามแบบนี้นะครับ เหมือนลายทหารนะครับ แล้วก็อาจจะให้หน่อแค่หนึ่งชุดก็คือรอบ โคนต้นนะครับหนึ่งชุด หรือให้สองชุดสามชุดแล้วแต่การ ปลูกการให้ปุ๋ยการเลี้ยงดูของเรานะครับผม อย่างของผมต้นนี้นะครับเขาให้หน่อมาทั้งหมดสามชุดนะครับ ชุดแรกก็ประมาณ แปดถึงเก้า หน่อ ชุดสองก็น้อยลงนะครับ แล้วก็ชุดที่สามก็จะเหลืออยู่มี อันนี้เป็นของชุดที่สองที่เหลืออยู่นะครับ อาจจะเหลืออยู่สักประมาณหกหน่อนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจริงๆแล้วกล้วยด่างฟลอริด้านะครับเขามีลูกมีผลออกเครือ หรือมีหัวปลีหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็คือคำตอบนะครับ มาดูนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม เขามีปลีกล้วยเหมือนกล้วยทั่วไปนะครับ แล้วก็ให้ลูกแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูใกล้ๆนะครับ นี่คือปลีกล้วยของกล้วยด่างฟลอริด้านะครับผม เห็นไหมครับ เขาจะมีลวดลายแบบนี้นะครับ มีลวดลายบนปลีด้วยนะครับผม แล้วก็นี่คือลูกของเขานะครับ ลูกหรือผลของ กล้วยด่างฟลอริด้านะครับ เห็นไหมครับ นี่คือผลของกล้วยด่างฟลอริด้า เดี๋ยวผมจะเทียบกับ มือให้ดูนะครับ ว่าเขามีขนาดประมาณเท่าไหร่นะครับ เท่าๆกับประมาณนิ้วนิ้วมือนะครับ อาจจะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ มีลวดลายบน ผลนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ กล้องอาจจะไม่จับนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ซึ่งที่สวนของผมนะครับก็ปลูกมาประมาณสักสองปีถึงสามปีแล้วนะครับ แต่ต้นนี้อายุก็อยู่ที่ประมาณสักแปดเดือนนะครับที่เขาให้ปลีกล้วยแล้วก็ออกมาเป็นผลแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็กางมาแล้วนะครับมีหวีกล้วยอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ เจ็ดเดี๋ยวผมก็จะตัดตรงปลีตรงนี้ออกนะครับ ส่วนปลีกล้วยตัวนี้ทานได้หรือไม่ยังยังไม่เคยทานนะครับผม ทีนี้ผมก็จะมาเล่าในส่วนของ ผลของกล้วยนะครับ กล้วยด่างฟลอริด้านะครับมีลูกแบบนี้นะครับผม เมื่อเขาสุกนะครับลายพวกนี้จะหายไปนะครับเป็นผลสีเหลืองนะครับ รสชาติของเขาก็จะคล้ายๆกับกล้วยไข่นะครับ มีความหอมหวานนะครับ เดี๋ยวตอนที่กล้วยสุกแล้วผมจะให้ดูเอามาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ลูกก็จะไม่ใหญ่มากนะครับผม เนื่องจากว่าต้นนี้นะครับเขาแทงหน่อมาสักประมาณสามรอบนะครับ บริเวณโคนต้นเขาจะไม่แข็งแรงเนื่องจากรากเขาจะโดนตัดบ้างในช่วงที่เรา นำหน่อเข้าไปขยายพันธุ์นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับในการปลูกเพื่อระมัดระวังในการไม่ให้ต้นแม่เขาล้มหรือโคนต้นเขา เอ็นล้มลงมานะครับเราก็จะใช้ไม้ค้ำยันแบบนี้นะครับ นี่นะครับค้ำยันไว้เพื่อช่วยประคองนะครับต้นแม่ไม่ให้ล้มลงนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า เราตอบข้อสงสัยไปแล้วนะครับว่ากล้วยด่างฟลอริด้าให้ลูกหรือไม่นะครับนี่นะครับผลกับลูกของต้นกล้วยด่างฟลอริด้านะครับ ต่อมา เขามีเมล็ดหรือไม่นะครับ จริงๆแล้วเขาไม่มีเมล็ดที่ใช้ในการขยายพันธุ์นะครับแต่เขาอาจจะมีเมล็ดเล็กๆสีดำๆอยู่ข้างในนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับถ้ามีการโพสต์ขายนะครับว่า เมล็ดของกล้วยด่างฟลอริด้าหรือเมล็ด ที่ใช้ในการเพาะขยายกล้วยด่างฟลอริด้านะครับตัวนั้นคือไม่จริงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปบัฟใครหรือว่าไปทำลายเครดิตของใครนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่มีจริงๆนะครับเพราะว่าผมปลูกมาอยู่เขาก็ไม่มีจริงๆดังนั้นแล้วถ้ามีการโฆษณาชวนเชื่อหรือมีการ ขายเมล็ดกล้วยด่างฟลอริด้าสามเมล็ดสิบเมล็ดราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับไม่มีอยู่จริงนะครับ หรือมีอยู่จริงแต่ก็ปลูกหรือขยายพันธุ์ไม่ได้นะครับ ยังไงก็ไม่ใช่อาจจะเป็นเมล็ดของกล้วยตานีหรือกล้วยป่าทั่วไปนะครับที่เขานำมา หลอกให้เราซื้อนะครับ แล้วทีนี้เราจะทำการขยายพันธุ์เจ้า กล้วยด่างฟลอริด้านี้อย่างไรนะครับ ก็คือผมก็ยัง เห็นอยู่วิธีการเดียวนะครับที่ผมทำอยู่ในสวนก็คือการขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะครับ หน่อแบบนี้นะครับ หน่อเล็กๆแบบนี้ ปล่อยไว้ก่อนจนกว่าจะมีใบครบสักประมาณ สี่ถึงห้า ใบแล้วก็หลอดใหม่นะครับหลอดใหม่บนสุดแบบนี้ จะต้องกางก่อนนะครับแบบนี้นะครับ ตัวนี้เขายังมีประมาณสี่ใบอยู่นะครับเดี๋ยวครบห้าใบแล้วก็ใบสุดท้ายกางจนสุดนะครับผมก็จะนำไปขยายพันธุ์นะครับซึ่งผมก็ทำไว้อยู่ในสวนผมอยู่นะครับ โอเคนะครับผม วันนี้ผมก็มาตอบข้อสงสัยนะครับว่า กล้วยด่างฟลอริด้ามีลูกมีผลมีปลีนะครับ แล้วก็ ข้อสงสัยข้อที่สองก็คือ กล้วยด่างฟลอริด้าไม่มีเมล็ดนะครับ ไม่มีเมล็ดถ้าเห็นโฆษณาในการขาย กล้วยด่างฟลอริด้าว่ามีเมล็ดนั่นคือไม่ใช่ของจริงแล้วนะครับ สาม การขยายพันธุ์เจ้ากล้วยด่างฟลอริด้าทำอย่างไรก็คือการขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อไปชำแล้วก็นำไปลงปลูกนะครับ โอเคนะครับผม เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยว ผมจะนำผลกล้วยด่างฟลอริด้าเมื่อเขาสุกแล้วมาให้ชมกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกว่ารสชาติเขาหอมหวานเหมือนกับกล้วยไข่หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ Thai IQ Plus ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ